ประเทศไทยช่วงเวลานี้ถือว่าประชาชนตื่นตัว และมีบทบาทในการแสดงพลังต่างๆได้ค่อนข้างมาก การแสดงพลังอีกอย่างหนึ่งของภาคประชาชนที่เตรียมตัวมาร่วม 3 เดือน คือกิจกรรมเดินวิ่งปั่นต้านโกง ซึ่งจัดโดยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย มีนัยยะเพื่อมุ่งเน้นต่อต้านการโกงการคอร์รัปชันทุกรูปแบบที่สามารถเริ่มได้ที่ตัวเอง
องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็อยากให้มีกิจกรรมที่คล้ายๆประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมได้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะแสดงพลังว่าเราต่อต้านคอร์รัปชันร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเดินวิ่งปั่นต้านโกงครั้งแรก คิดว่าอยากจะจัดไปทุกปี
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราทำเพื่ออนาคตของเขานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องโตขึ้นมาแล้วก็ให้เขารับรู้ว่าจริง ๆ แล้วเราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้โดยที่เราทำอะไรให้ถูกต้องนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเบียดเบียนคนอื่น หรือไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ ก็เลยพาเข้ามา
เอาง่ายๆเลยนะคะ ถ้าแค่อย่างเรามาลงทะเบียนเนี่ย ถ้าตัวคนเราไม่ได้มา มันไม่ควรจะต้องไปลงชื่อแทนคนอื่น ถ้าทำได้ก็ถือเป็นการเริ่มต้นครั้งแรกแล้วค่ะ
อย่างเอาลูกเข้าโรงเรียนก็ใช่ อือฮึ ไปติดต่อราชการก็ใช่ มันแฝงอยู่ในชีวิตประจำวันทุก ๆ เรื่องอะค่ะ
ก็คิดว่าถึงแม้กระตุ้นไม่มากก็กระตุ้นน้อยก็ยังดีนะคะ แต่ว่าก็ มีส่วนร่วมอะค่ะ อย่างน้อยนิดนิดนิดนึงก็ยังดี แต่ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันมันก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้อะค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยข้าราชการถ้าได้ทำงานเพื่อรับใช้แผ่นดิน ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงส่งและเรื่องการคอร์รัปชันจริงๆสมัยก่อนน่าไม่มีเลยซ้ำ
เรายอมได้จริง ๆ หรือเปล่ากับการที่เราจะปล่อยว่า เออเขาโกงเขาโกงโกงนิดโกงหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก มันปล่อยให้เป็นอย่างนั้นได้จริง ๆ หรือเปล่า
การที่จะผลักดันให้คนมาสนใจเรื่องประเด็นการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ย มันจะพูดไปเรื่อยๆปากต่อปากมันก็ได้ แต่ว่าวิธีการที่ทำให้คนเห็นพ้องต้องกันเนี่ยวิธีการหนึ่งคือทำให้มันเป็น กระแส ซึ่งการใช้จักรยานเนี่ยมันเป็นกระแสสังคมตอนนี้ ถ้าเกิดเอากระแสสังคมมาขี่เป็นขบวนในเมือง พร้อมกับป้ายต้านโกงเนี่ยเพื่อ ปลุกระดมให้คนคิดว่า นี่มันเป็นเรื่องของประเทศนะ
อย่ายืนอยู่เฉยๆ เราต้องไม่ใช่ปฏิเสธอย่างเดียวเราต้องต่อต้านด้วยนะครับ ต้องกล้าที่จะออกมาแสดงพลังร่วมกัน
เวลาตำรวจจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ช่วยหน่อยนั่นก็คอร์รัปชันแบบ basic
ไม่ใช่เรื่องการเมืองใดๆทั้งสิ้น เราพูดถึงเรื่องการต้านโกง นักการเมืองโกงเราก็ต้านข้าราชการโกงเราก็ต้าน ใครต่างๆที่โกงเราก็ต้านหมด นักธุรกิจโกงเราก็ต้าน เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าเรื่องต้านโกงเรื่องต้านคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนที่จะต้องช่วยกันทำ
อิทธิพลบารมีเกรียงไกร นักข่าวพลเมือง ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย รายงาน